เก็บให้ชม พี่น้อง หลังแรกไม่เอาหลังนี้ปากคู่เลยนะครับ หลังนี้ปากคู่เลย อุ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยพาพาทำงานครับ พาพาทำงานวันนี้ อู้ยเรียบร้อย กูจูตัวแบบนี้ โอ้ใส่สวย เห็นไหมพี่น้อง โอ้พาพาผมทำงานแล้ว โอ้นี่ครับ ไอ้ยาสวัสดีครับพบกับผมแอดอ้นทางลั่น channel อีกแล้วนะครับ วันนี้มายามกับหนู นะครับเป็นกับวงเดือน เหยื่อ อ่า เหยื่อข้าวเปลือก กับห้ำนะครับ เพราะว่าหนูมันหนูมันใหญ่ขึ้นมาอยู่ใหม่นะครับก็เลยมาเบิง หมู่ว่านนี่ก็เลยมาลองใส่เบิงนะครับมาเห็นใหม่ ก็เลยลองใส่เบิงแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิงนะครับ มาถ่ายให้ มามา มายามพร้อมกันดีกว่า นะครับ เอ่อยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยหมอกแบบหลาย หมอกแบบหนา แต่ว่ายังบ่หนาหลายเท่ามื้อก่อนนะครับมื้อก่อนอู้หมอกหลายอีหลี ไป เดี๋ยวเราไปยามนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ใส่ไว้อยู่ข้างหลังแล้วก็อยู่กกโพต้นนี้แล้วก็อยู่พุ่นอีกจุดนึงนะครับ มีหนูครับหนูมันแตกมาจากอ่า แตกมาจากป่าอ้อยนะครับเขาจุดป่าอ้อยมันก็แตกออกมาไปเดี๋ยวเราไปลุ้นไปยามกันครับ ปลาหญ้าคาเก่านี่นะพี่น้อง ที่นี่ก็เอาไปกินหลายตัวแล้วละ มันสิมาอยู่มันก็มาขวัด คักขวัดแหน่อีหลีอุ่นนี่พุ่น อ้อยมันขวัด มันจะดิ้นมันขวัดกันนะครับมันขวัดกินเนี่ยค่ะ ขวัดใหม่ๆเลย โอ้ยบ่เอาครับ บ่กิน นังนี้ยังบ่กินเลย นะครับอยู่ข้างในนะ ในห้อยมันขวัดพี่น้อง แต่เตือนมันหมดเลย มันหมดเลย นี่ เออ เออพี่น้องอูดลูดอูดลูด อูดลูดครับ ตัวนี้บ่ยั่งครับ อู้กูจูปากรูตัวนี้ครับ อู้เดี๋ยวเก็บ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  เก็บเก็บเก็บจังที่ต้องเก็บ ถอยมาครับ พี่น้อง หลังแรกไม่เอา หลังนี้ปากหูเลยนะครับ หลังนี้ปากหูเลย อุ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ใสสวยๆใสสวยๆ เอ้ย ได้การได้การแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว ไม่พลาด เหยื่อข้าวเปลือกบ่มีผิดหวัง นี่ครับหนึ่งแต้มไซส์งามๆอ้วนตุ๊บปุ๊ หนูบนาจิมีตัวเดียวแล้วครับ อุ้ยเต็มลำเลย ไป เก็บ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  ยามอีกยามอีกยามอีก ปากงูด้วยนะครับพี่น้อง รูเปลวมันนะครับ นี่เบิ้ง รูเปลวมันอยู่นี่นะครับ นะครับ ควายมันก็อยู่นี่นะครับ อยู่นี่นี่นะครับอยู่ในโพนอันนี้ ไป หลังแรกไม่โดนใส่ไว้นี่แหละ น่าจะคล้องนะครับ หลังสอง หลังสองเป็นไง หลังสอง โอ้ยไม่โดน สงสัย สงสัยออกมาแล้วติดตัวนั้นเลย หลังนี้กับบ่โดน หลังนี้ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ผมใส่ไว้นี่แหละ หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิม ไป มานี่หมดแล้วบอลนี่ไปอะค่ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ว่าสิ ว่าสิกู้กะ บ่กู้ดอกครับไว้ใส่ไว้เดี๋ยวมื้ออื่น เผื่อมัน มีหนูอีกนะครับเผื่อมันมากิน ไปพี่น้อง ยามต้มยำยำต้นไม้ ไม้ต้นโพต้นตาล ไม้นี่ก็เอาไปกินเลยตัวหนึ่ง นะครับ แต่ยังเหลือ ก็ยังเหลือ ยังเหลือยังเหลือ เอามาใส่บวงไว้ไม้ จุดก่อนเท่าใดไป อืม โอ้บ่เอาเลย ยังอยู่คือเก่าเลย เอาเลยเหรอ หาผ้าเขาล่ะ โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยผ่าพาทำงานครับ ผ่าพาทำงานมื้อนี้โอ้ยเรียบร้อย ปูจูตัวแบบนี้ โอ้ใส่สวย เห็นไหมพี่น้อง โอ้ผ่าพาผมทำงานแล้ว โอ้นี่ครับ ไอ้ยะ ผ่าพาทำงานแล้ว โอ้ อูดหลูด เรียบร้อยเรียบร้อย หนึ่งแต้ม เรียบร้อยแล้วครับ ผ่าพาทำงานแล้วไปไปยามอีก พูดหน่อยๆเองเนาะ อืม เรียบร้อยไปหนึ่งแต้ม ตัวนี้บ่เอา ตัวนี้บ่เอา ผ่าผ้าอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็บ่เอา ต้องใช้หนูมีตัวเดียว เห็นว่าขี่ขึ้นมาแล้วอยู่บน นี่ ไปเก็บ ถามว่าเบิ่งว่ามันสิมาอยู่อีกบ่ ครับ แต่ว่าเขาได้ไปแล้ว ผ้าพาหนึ่งแต้ม ผมขอเก็บหนูก่อนครับ นี่ครับ ผ้าพาหนึ่งแต้มครับ ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เลยครับ ตัวใหญ่กว่าโอ้ยเต็ม ตั้งแต่ซื้อมาห้ากระถือผ่าพา เต็มลำ เต็มลำเต็มลำ ไปเก็บมันมัน สองแต้มครับ อยู่ที่อยู่บอนนี่ผมจะเก็บนะครับ เพราะมันพูดน้อยๆนึง มันมีผาด เก็บกันครับ แล้วครับ ตัวนี้ก็จะมีใส่อยู่บอนเดียวเลยครับ ในกันแท้ กินยาฆ่าจนสิหมดกันแท้แหละครับ โมโหว่ามันสิถือกว่า มานี่นะมามาใส่หลายเทื่อแล้ว มันบ่เอาหยังเลย มันบ่กินหยังเลย พาพาเฮา พาพาเราก็อยู่เหมือนเดิม นะครับ ว่ามันออก มันออกมาเส้นนี้นี่แหละครับนี่เนาะ ออกมาเส้นนี่มานี่ บ่เอาเลย นี่มาก็ยังอยู่คือเก่าเลย หลังนี้ก็อยู่คือเก่า ผ้าผ่านะครับ เนาะ มันคือถม มันบ่เอาเลยครับ ตรงนี้ อุดฮูเลยครับ โอ้ โหดแท้เลย อุดฮูเลยครับ อุ่นไปออกฮูพุ่น ไปออกฮูพุ่นเสย อุดฮูไว้ อุดฮูนี่ ไปออกฮูพุ่นนะครับ ฮูพุ่น ว่าสิใส่ผ้าผ่าไว้นี่ครับ ใหญ่ผ้าผ่ามาใส่นี่บ่ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ หลังนี้ก็มิดอิ่มซิม โอ้ย ผมอยากกับผ้าผ่ามาใส่บ่อน คือหลังนั่นก่อน เผื่อมันถืกคือหลังเมื่อกี้ ทางขาดมันนะครับ บ่ได้ใส่นำด่านมัน ด่าน ด่านหรือทางขาดมันนี่นะครับ โอ้ มาอุดฮูใส่เลยนะ เก่งดี หนูห่านี่ อุดฮูไว้พร้อม มาตรฐานอีหลี โอ้ สร้าง เขาได้ใส่ไว้นี่บ่ล่ะ ลืมเลยก็ได้ บ่ได้ใส่ บ่ได้ออกมาทางพี้พี้บ่ มันขุดจนว่าสิบ่มีฮูขุดละ บ่กินครับ อุดฮูหนีเลย อืม ตัวนี้ก็ผ้าผ้าก็ใส่อยู่นี่ ผ้าผ้าพอดี อ๋อเนี่ยมันลง มันก็ออกคู่ได้เลยมันนี่ คู่ผี โอ้ยแมนคือผีมันมาออกคู่ผีคือครับ เปรี้ยวพี่ มันกินหญ้าคาจนสิหมดแล้วอยู่ในนี้ครับ หนูตัวใหญ่เติบนี่ ไปไปสรุปผลงานกันครับ มาครับ สรุปผลงานกันวันนี้ครับ สรุปผลงานกันวันนี้ จะ สีได้ สองหางครับ ตัวนี้ใหญ่เติบครับ หางหนึ่ง ได้สองแต้มครับ ใส่ไก่เคียงกัน สูสีกันครับ หนูรุ่นรุ่น เหลือแต่รุ่นนี้แหละครับใหญ่กว่านี้คือสิ หนีเข้าป่า ไปหมดแล้วนะครับหนีเข้าภูขึ้นภูหมดแล้วล่ะ คือสิหายากอ่ะก็สิเหลือแต่รุ่นใหม่ๆรุ่นแรกรุ่นสองนี่แหละครับ เอ้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แอดโอนนะครับ กดติดตามให้นำแน่กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับให้มาคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับพี่น้องได้สองแต้มครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปเลยเด้อสองแต้มพี่น้องถือว่าหมานอยู่ครับกับสิบหลัง